คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ
คาถาเสน่ห์ผูกใจ สวัสดีครับท่านผู้ชม คาถานี้ใช้ได้ทั้งชายและหญิง หากอยากทราบว่าเพศเดียวกันใช้ได้ไหม อันนี้ท่านก็ไม่ได้ห้าม และท่านก็ไม่ได้มีคำตอบให้ เพราะฉะนั้นเราควรหาคำตอบด้วยตัวเอง จะง่ายที่สุด ก่อนใช้ก็ควรจะตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม สีสีหน้ากูคือใบบัว ตัวกูคือพระจันทร์ กูจะเสกแป้งน้ำมันทา ให้ แสนเสน่หาพระยาแสนรัก สวาหะ มะอะอุนะเมตตาโมถามหา พุทธรักข้า ทาอ่อนใจ ยะเอ็นดู จิตตังวา ปุปผังวา คันทังวา ราชกุมารีวา ราชกุมาโรวา อิถีวา ปุริโสวา พานิโชวา พานิชาวา ปริเทวันติ มุทุจิตตัง ทิสวามุขัง ทิสวามนาปัง ปิยังมะมะ ยังยัง อินทเสน่หา พรหมเสน่หา อิศวรเสน่หา นารายเสน่หา สวาหะประสิทธิจิต ประสิทธิใจ มิตรจิต มิตรใจ ผูกจิต ผูกใจ โอมละลวยมหาละลวย สัพพะละลวยสวาหะ อุเมตตาจะมหาชนา สัพพสิเนหาจะปูชิตา สัพพสุขังจะมหาลาภัง ชนาโกรทัง วินาศสันติ สาวสาวแซ่แซ่ไม้ไม้แม่แม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หญิงผู้ชาย ทั้งหลายทั้งปวงเอหิมะนา ปังจิตตังปิยังมะมะ จะท่องกี่จบก็ได้ เชื่อว่าจะสามารถผูกจิตผูกใจให้คนคนนั้นบังเกิดความรักใคร่ลุ่มหลงในตัวเรา ท่านว่าแบบนั้น วิธีใช้ก็คือ ก่อนที่เราจะออกจากบ้าน ไปจีบหนุ่มจีบสาวไปหาผู้คน หากเรามีเป้าหมายอยู่แล้ว ก็ให้นึกถึงคนคนนั้นเอ่ยชื่อเขาเวลาท่องด้วยนะ จุดที่เงียบไปนั่นแหละ ก็คือบุคคลที่เราหมายตาเอาไว้ ให้จีบหนุ่มก็ได้จีบสาวก็ดี จะเสกเครื่องหอมทาตัว หรือเสกปากเปล่า แล้วลูบหน้าลูบผม หรือแม้แต่น้ำเปล่าก็ได้ เพียงแต่เปลี่ยนจากคำว่า กูจะเสกแป้งน้ำมันทา ให้เป็นกูจะเสกน้ำล้างหน้าแทน หรือจะเสกอะไรเราก็ลองปลุกเสกเครื่องหอมทาตัวแป้งน้ำมันลิปสติกอะไรก็ว่าไป สำหรับท่านที่จดไม่ทัน ก็ให้กดหยุดคลิปแล้วจดก็ได้นะ หรือไม่ก็แคปหน้าจอ เซฟหน้าจอ มันก็มีวิธีอีกตั้งหลายอย่างที่เทคโนโลยีให้ความสะดวกแก่ตัวเรา ก็ลองทำดูนะครับ หรือหากใครฟังไม่ทัน รบกวนดูคลิปซ้ำเพื่อความเข้าใจที่มากกว่าเดิม ท่านใดที่คิดจะนำไปใช้ก็ขอให้ยึดศีลธรรมและความดีงามเป็นหลัก หากได้เสียเป็นเมียผัว ก็ควรจะรักเดียวใจเดียว ถ้าไม่รักจริงก็อย่าไปทำกับใครเขา ไม่ควรแย่งผัวเขาเมียใคร หรือผู้ที่มีคู่ครองคู่ใจกันอยู่แล้ว ครูบาอาจารย์ท่านห้าม หากไม่รบกวนจนเกินไปขอแรงเชียร์จากท่านผู้ชมช่วยกดติดตาม กดไลค์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ